บทที่18พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวังเมสุตังเอกังสมย,ยังพักขวาสะวสวัตถียังวิหารติเชตวเนอนาบิมินทิกัสอารเมตันทะรโขพักขวาพิขูอมันเตสิพิกาวติพะวันเตติตเต,ตพกติกูพักวัตูก็จะสูงพักผวาเอตะท้าวจเมตตายาพิกเว เโตมุตตยาอสีวิตายาภวิตายาภุลิกตายายานิกตายาวัตถุปตายาอนุทิตายาปฏิสิตายาสุสามรทายาเอกาทศานิสังสาปติกังขากัตมะเอกาทสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิผูสณินาปาระกังขุปินางปัสสติมนุษานางปิยูโหติมนุษานางปิยูโหติเทวตารักขันตินาสอคีวาวิสังวาสทังวากามติตุวตังจิตตังสมมาธิญาติ มุขะวันโนวิปัสสีทติอสัมโมระโหการังกโรติอุตริงอัมปติวัชันโตพรมาโลคูปโคโหติเมตายาภิกเวเจโตมุติยะเสวิทยาพระวิทยาพระรูิกตายาญาณิกตาญาปุถุกตายาอนุติจายาปฏิจายาสุสสะ มารัตถายะอิมีเอกาทสานิสังสาปฏิกังขาอัติอนุทิโสุพัฒนาเมตตาเจโตมุตติอัติโอทิโสุพัฒนาเมตตาเจโตมุตติอัติทิสสะพรฒนาเมตตาเจโตมุตติกติหาการิหิอนุทิโสุพัฒนาเมตตาเจโตมุตติกติหาการิหิโอทิโสุพัฒนาเมตตาเจโตมุตติ

परिहरन ते मेह पंसहानोति सोखर नजेत मुते सताहिशर नजेतो मुते सफा जिवेराभ्यो वर्षा नि खासुतना सफे पुरी साय वचा नि खा सुतना करे रु सफे अरिया वेराभ वचा निखा सुतनाम करिये रो सफे अनरिया वेराभ वचा नि खास कीतनाम करे रो सफे देवाभय वचा नि खासनाम करे रो सफे ปจานิกาสุิสิอัตตัปเรันตุติมีเหิปัตตะหาการิโอทิโสพรนาเมตาเจตุมุติกตมิหิหการิีพระนาเมตาเจตุมุติสภิุรติมายาทิสายะสัตตเวราภวนิารัิสิทายสัตตเวรยรานาสขิปริติรายาทิสายะสัตตเวราภวนิาสุขิตนังเรนตุสภิัยาทิสายะสัตตเวราภวนิาสุขิตนทริตัปรายันต

ข้าสุภีตนังปะเีลันตุสภพตระย้าทิสายะปานาเวราพยาปชะนิค้าสุภีตนังปะเีลันตุสภีปทักขินายาทิสายะปานาเวราพยาปชะนิค้าสุภีตนังปะรีลันตุสภีปัชมายานุทิสายะปานาเวราพยาปชะนิค้าสุภีตนังปะรีลันตุสภีปัชมายานุทิสายะปานาเวราพยาปชะนิค้าสุภีตนังปะรีลันตุสภพตระย้าโนทิสายะ पाना वेरा भया बचा नि खाजुखी दम करन्तु सफे दखी निसाया फान वेरा भया बचा नि खाजुकी दम करफे माया दिशाया पान बेरा भया बचा नि खाजुकी दिनाम रंतु

بوخراویرا بھیا پچا نی خاصکی ترنګ پري رانتو سپه اوراتیمایا نوتیسایا بوخراویرا بھیا پچا نی خاصکی ترنګ پري رانتو سپه پچیمایا نوتیسایا بوخراویرا بھیا پچا نی خاصکی ترنګ پري رانتو سپه تریایا نوتیسایا بوخراویرا بھیا پچا نی خاصکی ترنګ پري رانتو سپه کتنایا نوتیسایا

म करियंटो सयातावा परिया बना फिर खासनाम करिये रंटो सफे पाया नी साया फवा परिया बनाफिया पच्चा खास भीतनाम करिये रंटो सफेद रया नी साया Atau bahwa beria panah wira beria pecah nikah subi tenang beri rendu sepi kaki naya nuti saya Atau bahwa beria panah wira beria pecah nikah subi tenang beri rendu sepi teraya di saya Atau bahwa beria panah wira beria pecah tenang beri rendu sepi bubari maya di saya ตาภาวะปริยัปนาวีราพริยาปชานิคาสุขีตังปริรันตุสภะภูรติมายาทิสายะอิทิโยเวีราพริยาปชานิคาสุขีตังปริรันตุสัพพะัจฉิมายาทิสายะอิทิโยเวีราพริยาปชานิคาสุขีตังปริรันตุสัพะอุตรายะอุตรายาทิสายะอิทิโยเวีราพริยาปชานิคาสุขีตังปริรันตุสภะกคตินายาทิสายะอิทิโยเวีราพริยาปชานิคาสุขีตังปริรันตุ สพากุรัต hey, <speaking> ิมายานุทิศายะอิตโยเวราภยาปชานิคาสุกีตนังปฏิรันตุสภาอชิมายานุทิสายะอิติโยเวราภิยปชานิคาสุกี้ตนังปริรันตุสพาตระยานุทิสายะอิติโยเวราภยาปชานิคาสุกีตนังปฏิรันตุสภา

สัพเพอุตตรายาทิสายาบริสาเวราพยาปชานิคาสุพิตนังปุริลันตุสัพเพทักปัญายาทิสายาบริสาเวราพยาปชานิคาสุพิตนังปุริลันตุสัพเพปุริทิมายาอนุทิสายาบริสาเวราพยาปชานิคาสุพิตนังปุริลันตุสัพเพปัชิมายาอนุทิสายาบริสาเวราพยาปชานิคาสุพิตนังปุริลันตุสัพเพตราาายยนุทิสะริสาเวาพยาชาานิคสุตนังปทิันตุสััพพเทกายานุทิสายบริสาเวราพยาปชานิคาสุพิตนังปุริลันตุสัพเพถ้าปัญายาอุน าปุริษาวีราภยาปัชานิคาสุภีตนังปุริรัตูสพิวปุริมายาธิสายาปริาวราภยาปชานิคาสุภีตังปุริตูสพปุรติมายาิสายาอริยาวราภยาปชานิคาสุภีตังปุริตูสพปิาิสายาอริยาวราภยาปชานิคาสุภีตังปุริตูสพตรายาิสายา

sapi utara yati saya ari ya vera pia pachani ka suki tenang pere dan tu sapi ka kenya yati saya nari ya vera pia pachani ka suki tenang pere tu sapi kura tima ya nari saya ari ya ari ya vera tenang pere tu sapi pachi ma ya nari saya anari ya vera pia pachani tenang pere tu sapi utara ya nari saya nari ya vera pia tenang pere tu sapi ka kenya ya आना भैया बच्चा खासु कीतनाम करिये रमतु सभी ली थी मजा थी साया आना भैया बच्चा खासू गीतनाम करे सभी भरी मजा थी साया आना कोरा ठी मे साया थे वेरा भाया पछा खासु कम करे रंटो सफे पक्षी माया थी साया पछा खासन करिये रंटो सफेरा साया थेराया पछा खास करे रंटो सफेदेरा फैया पछा खासु कीतरम करे रंत सफेद मया थे वेरा भया पछा खासु कीतरम करिये रंटोल सफे पछे मयानु थी साया थे वेरा भया पछा खासम करिये रंटो สัพภีตระย่านุติสายะเทวาววราพยาปัชานิคาสุกีตนังปริยันตุสัพภีทักขินาย่านุติสายะเทวาววราพยาปัชานิคาสุกีตนังปริยันตุสภพที่มาย่าทิสายะเทวาววราพยาปัชานิคาสุกีตนังปริยันตุสัพภีปุริมาย่าทิสายะ่าเทวาววราพยาปัชานิคาสุกีตนังปริยันตุสัพภีปุริมาย่าทิสายะมนุสสาวิราพยาปัชานิคาสุกีตนังปริยันตุสภีปชิมายาทิสัยย่มนุษยวิราพยาปชาณิคาสุ खा सुखी तनाम करियनो सफे तया नुचि साया मनु सावे रा पछा नी खा सुखी तनाम करियो सफे था किनारिया साया मनु सावे रा पछा नि खा सुखी तनाम करंटो सफे माया थी सायाम सामेरा फैया पछा नि खा सुखी तनाव करियंत सफे माया थी सायाम सामेरा फैया बचा नि खा सुखी तनाम करियंतु सफे बुरा माया की साया भी कथिकावेरा फैया बचा नि खा सुुखी तनाम करियंतु सफे पक्षी माया थी साया भी कतिका विरा भचा नि खा सुखी तनाम करियंतु सफे उतराया थी साया कथिकावेरा भाया बचा नि खाजुखी तनाम रांतु सफेद मैं नो साया पति का वेरा भैया नि सुखी तनाम फरे रांठो सफे पची माया नो साया पतिका बेरा भया बच्चा नि सुखी तनाम फरे रांठो सफे नो साया पतिका सुखी तनाम อนุติสายยาวินิปติกาเวราพยาปรชานิคาสุพิตรนำปเรีรันตุสุภีเหติมายาติสายยาวินิปติกาเวราพยาปรชานิคาสุพิตรนำปเรีรันตุสุภีปเรีมายาติสายยาวินิปติกาเวราพยาปรชานิคาสุภีตรนำปเรีรันตุติเอมิเหตุสหการิเหตุที่สัพพะรนามตตาเจตุมติสุภีสังสัตานังปีละนังวัชิตาวะอภิระนัยยะอุปปคานังวัชิตาวะอนุปาคาเตนะสัตานังวัชิตาวะอสัมตาเตนะ ปริยทานังวัชชตวะอปริยาทานีนะวิเหสังวัชชตาวะวิเหสายะสัพเพสตาเวรโนโหตุมาเวรโนสุโนโหตุมาทุกิโตสุขิตตาโหตุมาทุกขิตตตาติอิมิหิอัตหาปาเิหิสัตาเมตสตามิตายาติเมตตาตังธรรมังเจตยติติเจโตสัพพยาปาปะยุทธานีนิมุจจะ ติติม,ตม,ตมตุติเมตตาจเจโตมุติจาติเมตตาเจโตมุติเมตตาพรหม,มวิหารภาวนาวิทิตาบทที่19เทวตาอุโยชนาคาถาทุกขปัตตาจินิทุกขาพยาปตาจินิพยาโสขปัตตาจินิโสกาโหนตุสเีปิปานิโนเอตาวตาจะอาหมิเหสัพพังบุญยสัพพังสพีเทวานุโมทันตุสัพสัมปติชิธิยาทานังทัตันตุสทายะ สีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภริตาโหตุพันฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัต ตาปจีกันิจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนารักขันพันธมิสปปโสสัพเพพุทธาภรัตตาปจีกันนันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนารักขันพันธมิสปปโสสัพเพพุทธาภรัตตาปจีกันนันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนารักขันพันธมิสปปโสสัพเพพุทธาภรัตตาปจีกันนันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนารักขันพันธมิสปปโสสัพเพพุทธาภรัตตาปจีกันนันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนารักขันพันธมิสปปโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสงแห่งการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทางปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอช่วยเทพสวดาทั้งหลายโปรโดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํนานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศษถีเหรียญยอดเศษฐีเรียนไว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลที่ทั้งปวงที่3สิงห์สร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุประการเทินสาธุ